โอ้มีตำรวจหน้าแมคโดนัลล์ครับ แล้วก็หน้าโหมีเป็นแก๊งเลยนะครับ โอ้กำลังจะตำรวจ ขึ้นมาครับ โอ้ โอ้ น่ารักเชียวน่ารักเชียว โอ้ นี่ครับอันนี้ บรรยากาศ หนังเรื่อง เลิฟเลยหนึ่งร้อยเอ็ดนะครับหนึ่งร้อยหนึ่ง นี่นะครับรู้สึกว่าจะมีงานเปิดตัวหนังนะครับ นั่นก็คือ ลุงหม่ำนะครับกับ สาวนักเรียนนะครับเป็น รักต่างวัย น้องนักเรียนนะครับกำลังวิ่งไล่ตามพี่ตำรวจนะครับลุงตำรวจทำให้รู้สึกว่า เอ่อให้ความหวังกับมนุษย์ลุงลุงนะครับ <laughs> เหมือนเขากำลังกำลังรอเตรียมงานกันอยู่นะครับ จัดฉากไว้แล้วน่าจะรอพวกดาราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า จะมีภารกิจต้องไปดูหนังก่อนนะครับ เลื่อนไปแล้วนะครับนี่ฮะ เลิฟเลยร้อยเอ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่ง ชื่อ นี่ก็กลายเป็นบรรยากาศ ของหนัง